ขออภัยค่ะ ไปไปพี่น้องกลับบ้านนะเยรัศมีค่ะ กลับบ้านกันนะคะ นี่แหละค่ะพี่น้องคันมาหมองนี้กันเห็นว่าไฟเขียวเขาก็ไปได้เลย ไปได้แล้วค่ะ ไปได้เรื่อยๆก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็ต้องไปก็ต้องเดินทางเนาะค่ะ ก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็ต้องไปก็ต้องเดินทางเนาะค่ะ เที่ยงครึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวรัศมีกำลังกลับบ้านค่ะ ด้วยพาหนะคู่ใจนี่แหละพี่น้องจ๋า หมอกนะคะบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงเพิงได้พี่น้อง
เอ้ย หมอกหนาตึดเลยค่ะ <laughs> เลี้ยวกับว่าเห็นค่ะพี่น้อง
ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งเนาะค่ะเนาะ แย่รัศมีฮิปปี้แฟมิลี่เบิ่งหมอกพี่น้องเอ้ยมืดคืออยู่ค่ะ เที่ยงครึ่งนี่พี่น้องจ๋าตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ ก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็ต้องไปก็ต้องเดินทางเนาะค่ะ ขออภัยค่ะ ไปไปพี่น้องกลับบ้านนะเยรัศมีค่ะ กลับบ้านกันนะคะ มีทั่วถึงค่ะมีไปทั่วถึงเลยนะคะถนนจักรยานเนาะค่ะเนาะไปเนาะค่ะ ถึงจะหมอกจะหนาว เดี๋ยวค่ะพี่น้องคันมาหมองนี้กันเห็นว่าไฟเขียวเขาก็ไปได้เลย ไปได้แล้วค่ะ ไปได้เรื่อยๆเนาะค่ะ ถึงจะหมอกจะหนาว แต่ที่อยากนำเสนอตอนนี้ก็คือ แต่ที่อยากนำเสนอตอนนี้ก็คือ หมอกนะคะบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงเพิงได้พี่น้องที่กำลังจะกลับบ้านค่ะเพิ่งเลิกงานเนาะพี่น้อง แต่ว่า สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะว่าวันนี้ หมอกหนาตึ๊ดอันตรายใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะ เพียงแต่เฮาคอยไปคอยมาเนาะค่ะเนาะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ทางจักรยานเพิ่นก็จะแยกออกจากทางรถใหญ่เด้อพี่น้อง จะแยกแยกกันเนาะค่ะ ขับขี่ปลอดภัยค่ะไม่มีเอ้ยนะคะพี่น้องเห็นบ่คะ หมอกนี่ค่ะพี่น้องว่าเป็นฝนนะคะหมอกค่ะ นี่คือเที่ยงครึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวรัศมีกำลังกลับบ้านค่ะ ด้วยพาหนะคู่ใจนี่แหละพี่น้องจ๋า
เลิกงานแล้วค่ะพี่น้อง กลับบ้านเนาะค่ะยารัศมีจะให้ดูบรรยากาศของมื้อนี้เนาะค่ะหมอกคักคืออย่างนี้พี่น้องเอ้ย
นะคะพี่น้องเห็นบ่คะ หมอกนี่ค่ะพี่น้องบ่แม่นฝนนะคะหมอกค่ะ นี่คือไปเนาะค่ะ ถึงจะหมอกจะหนาว ที่กำลังจะกลับบ้านค่ะเพิ่งเลิกงานเนาะพี่น้องแต่ว่า สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะว่าวันนี้ หมอกหนาตึ๊ดอันตรายใดๆทั้งสิ้นเนาะค่ะ เพียงแต่เฮาคอยไปคอยมาเนาะค่ะเนาะ ปลอดภัยแน่นอนค่ะ ไปทั่วถึงค่ะมีไปทั่วถึงเลยนะคะถนนจักรยานเนาะค่ะเนาะเดี๋ยวค่ะพี่น้องคันมาหมองนี้กันเห็นว่าไฟเขียวเขาก็ไปได้ ไปได้แล้วค่ะ ไปได้เรื่อยๆจักรยานจะสำคัญเนาะค่ะ ในการเดินเนาะค่ะ และก็ดีนะคะพี่น้องเห็นบ่คะ หมอกนี่ค่ะพี่น้องบ่แม่นฝนนะคะหมอกค่ะ นี่คือหมอกนะคะบรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงเพิงได้พี่น้องเห็นค่ะพี่น้องคันมาหมองนี้กันเห็นว่าไฟเขียวเขาก็ไปได้ ไปได้แล้วค่ะ ไปได้เรื่อยๆ
เอ้ยหมอกหนาตึดเลยค่ะ <laughs> เลี้ยวกับว่าเห็นค่ะพี่น้อง
ตอนนี้ก็เที่ยงครึ่งเนาะค่ะเนาะ แย่รัศมีฮิปปี้แฟมิลี่ ด้วยพาหนะคู่ใจเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นทางจักรยานเนาะพี่น้องจ๋า ที่ยายรัศมีใช้สัญจรไปมา แต่ที่อยากนำเสนอตอนนี้ก็คือ เดี๋ยวค่ะพี่น้องคันมาหมองนี้กันเห็นว่าไฟเขียวเขาก็ไปได้ ไปได้แล้วค่ะ ไปได้เรื่อยๆเที่ยงครึ่งเนาะค่ะ ยายรัศมีกำลังกลับบ้านค่ะ ด้วยพาหนะคู่ใจนี่แหละพี่น้องจ๋า ด้วยพาหนะคู่ใจเนาะค่ะเนาะ นี่ก็เป็นทางจักรยานเนาะพี่น้องจ๋า ที่ยายรัศมีใช้สัญจรไปมาเดี๋ยวค่ะพี่น้องคันมาหมองนี้กันเห็นว่าไฟเขียวเขาก็ไปได้ ไปได้แล้วค่ะ ไปได้เรื่อยๆไปค่ะพี่น้องตรงนั้นจะเป็นวงเวียนเนาะค่ะ วงเวียนเวลารถจักรยานไปอย่างเงี้ยเขาก็จะจอดให้จักรยานไปก่อนเนาะพี่น้องจ๋า ที่กำลังจะกลับบ้านค่ะเพิ่งเลิกงานเนาะพี่น้องแต่ว่า สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะว่าวันนี้ หมอกหนาตึ๊ดที่กำลังจะกลับบ้านค่ะเพิ่งเลิกงานเนาะพี่น้องแต่ว่า สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะว่าวันนี้ หมอกหนาตึ๊ด แต่ที่อยากนำเสนอตอนนี้ก็คือ กี่ค่ะพี่น้องถนนหนทางบ้านเพิ่นเพราะว่าเขาเจ้าแยกออกมาเนาะค่ะถนนจักรยานเนี่ย จะแยกออกจากถนนใหญ่ ไปเนาะค่ะ ถึงจะหมอกจะหนาว ได้แล้วค่ะพี่น้อง เห็นบ่คะ หมอกนี่ค่ะพี่น้อง บ่แม่นฝนนะคะ หมอกค่ะ นี่คือ แต่ที่อยากนำเสนอตอนนี้ก็คือ เที่ยงครึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวรัศมีกำลังกลับบ้านค่ะ ด้วยพาหนะคู่ใจนี่แหละพี่น้องจ๋า ไปค่ะพี่น้อง ตรงนั้นจะเป็นวงเวียนเนาะค่ะ วงเวียน เวลารถจักรยานไปอย่างเงี้ย เขาก็จะจอดให้จักรยานไปก่อนเนาะพี่น้องจ๋า เบิ่งหมอกพี่น้องเอ้ย มืดอึกคืออยู่ค่ะ เที่ยงครึ่งนี่พี่น้องจ๋า ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ เที่ยงครึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวรัศมีกำลังกลับบ้านค่ะ ด้วยพาหนะคู่ใจนี่แหละพี่น้องจ๋า จักรยานจะสำคัญเนาะค่ะ ในการเดินเนาะค่ะ และก็ดี จักรยานจะสำคัญเนาะค่ะ ในการเดินเนาะค่ะ และก็ดีหมอกนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งได้พี่น้อง หมอกนะคะ บรรยากาศตอนนี้ก็เป็นเวลาเที่ยงครึ่งได้พี่น้อง เบิ่งหมอกพี่น้องเอ้ย มืดอึกคืออยู่ค่ะ เที่ยงครึ่งนี่พี่น้องจ๋า ตอนนี้เที่ยงครึ่งนะคะ นี่ค่ะพี่น้อง ถนนหนทางบ้านเพิ่น เพราะว่าเขาเจ้าแยกออกมาเนาะค่ะ ถนนจักรยานเนี่ย จะแยกออกจากถนนใหญ่ ไปกำลังจะกลับบ้านค่ะ เพิ่งเลิกงานเนาะพี่น้อง แต่ว่าสิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะว่าวันนี้หมอกหนาตึ๊บ ก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะ ก็ต้องไป ก็ต้องเดินทางเนาะค่ะ ไปเนาะค่ะ ถึงจะหมอกจะหนาว เดี๋ยวค่ะพี่น้อง คันมาหม่องนี้คันเห็นว่าไฟเขียวเขาก็ไปได้ ไปได้แล้วค่ะ ไปได้เรื่อยๆค่ะพี่น้อง ถนนหนทางบ้านเพิ่น เพราะว่าเขาเจ้าแยกออกมาเนาะค่ะ ถนนจักรยานเนี่ย จะแยกออกจากถนนใหญ่ ไปแล้วค่ะพี่น้อง คันมาหม่องนี้คันเห็นว่าไฟเขียวเขาก็ไปได้ ไปได้แล้วค่ะ ไปได้เรื่อยๆ รถต่อไฟค่ะ ไปไปพี่น้องกลับบ้านนะเนี่ยรัศมีค่ะ กลับบ้านกันนะคะ นี่ค่ะพี่น้องถนนหนทางบ้านเพิ่นเพราะว่าเขาเจ้าแยกออกมาเนาะค่ะถนนจักรยานเนี่ย จะแยกออกจากถนนใหญ่ ไปเนาะค่ะ ถึงจะหมอกจะหนาว ที่กำลังจะกลับบ้านค่ะเพิ่งเลิกงานเนาะพี่น้องแต่ว่า สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะว่าวันนี้ หมอกหนาตึ๊บ ทางจักรยานเพิ่นก็จะแยกออกจากทางรถใหญ่เด้อพี่น้อง จะแยกกันเนาะค่ะ ขับขี่ปลอดภัยค่ะไม่มี ก็ต้องเฮ็ดเนาะค่ะเนาะก็ต้องไปก็ต้องเดินทางเนาะค่ะ ที่กำลังจะกลับบ้านค่ะเพิ่งเลิกงานเนาะพี่น้องแต่ว่า สิมาถ่ายบรรยากาศให้พี่น้องเบิ่งค่ะว่าวันนี้ หมอกหนาตึ๊บตลอดปลอดภัยค่ะ ไปพี่น้องกลับบ้านนะเยี่ยมรัศมีค่ะ กลับบ้านกันนะคะ เที่ยงครึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวรัศมีกำลังกลับบ้านค่ะ ด้วยพาหนะคู่ใจนี่แหละพี่น้องจ๋า เที่ยงครึ่งเนาะค่ะ เดี๋ยวรัศมีกำลังกลับบ้านค่ะ ด้วยพาหนะคู่ใจนี่แหละพี่น้องจ๋า อันตรายใดๆ